สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ พอดีเบ้ยพี่น้องล่าสุดนี่บอสบิ๊กเพิ่นก็โพสต์กลางดึกอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ เป็นที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าสินค้าแอมพลูนะครับที่มีทางบอสบิ๊กนะครับเป็นพรีเซนเตอร์ครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้ประเทศจีนเพิ่นก็เปิดรับ มาแล้วครับพี่น้องนะครับออเดอร์แรกนะครับเข้าไปที่ จะเข้าไปที่เมืองคุนหมิงครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ ต่อไปก็อาจจะขยายไปทั่วประเทศจีนครับพี่น้องนะครับบ่แน่ครับพี่น้องนะครับ ต่อไปบอสบิ๊กอาจสิไปประเทศจีน แล้วก็ไปแสดงคอนเสิร์ตอยู่ประเทศจีนก็ได้ครับพี่น้องนะครับ ในฐานะพรีเซนเตอร์ ก็เป็นไปได้ครับพี่น้องนะครับโอ้ยพี่น้องข่าวใหญ่ข่าวดังอีกแล้วครับพี่น้อง ปังอีกแล้วครับทางบอสบิ๊กครับพี่น้องนะครับ ประเทศจีนนี่มีประชากรนี่พันกว่าล้านคนนี่พี่น้องนะครับ ถ้าเราไปเปิดโตอยู่ประเทศจีนนะครับ แล้วก็เล่นคอนเสิร์ตพร้อมทัวร์คอนเสิร์ตอยู่จีนเนี่ยพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง อันหยังที่เกิดขึ้นครับ เพราะว่าคนไทยอยู่ประเทศจีนก็หลายครับพี่น้องนะครับ เอาแล้วครับพี่น้องนะครับ ปังอีกแล้วครับผม หลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับเพิ่นโพสต์มาครับก็มี เอฟ ซี นี่เข้าไปคอมเมนต์เยอะแยะมากมายครับพี่น้องนะครับท่านนี้บอกว่าปังมากจ้านะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าสุดยอดเลยพ่อบิ๊กสุดยอดมากนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าเลิศมาก จ้า ลูกๆเฮงๆปังๆร่ำรวยร่ำรวยนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าเติบโตไปด้วยกันครับ แล้วก็แปะธงประเทศจีนนะครับพี่น้องนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าคนนี้จริงใจสุดแล้วคน อื่นต้องระวังสันพี่น้องนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า ปังมาก ใช้ดีจริงๆนะครับ คนนี้อาจจะเคยใส่ผลิตภัณฑ์ครับพี่น้อง อีกคนหนึ่งก็บอกว่าเยี่ยมและยินดีด้วยนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าอ๋อบิ๊กจะได้ รถคันใหม่แล้วนะครับพี่น้องนะครับ หมายถึงว่า เป็นพรีเซนเตอร์ใหญ่แล้วก็ขยาย ออกไปต่างประเทศอาจจะได้รถ เงินซื้อรถแล้วประมาณนี้ครับพี่น้อง นั่นแหละพี่น้องนะครับ หลังจากที่ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นโพสต์ข่าวดีแบบซี่ พี่น้องให้ได้เห็นแล้วมีความคิดเห็นแบบใดนะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปหนุ่มอ๋องได้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มอ๋องไว้ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆ เดี๋ยวหนุ่มอ๋องสิเอามาฝาก คลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ